วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับห้องเช่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วครับ โดยห้องเช่านี้หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะโด่งดังเรื่องห้องเช่าผีสิงเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะครับ เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอ้อมนะครับ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว คุณอ้อมเล่าให้ฟังว่า ในตอนนั้นตัวคุณอ้อมเองได้มีโอกาสเข้าไปเช่าห้องพักอยู่ครับ โดยห้องพักนี้อยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องของความเฮี้ยนตามห้องพักเลยก็ว่าได้ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครครับ โดยห้องพักที่นี่ส่วนใหญ่จะให้บริการเช่าทั้งแบบรายวันและรายเดือน และเกือบจะทุกห้องจะถูกปล่อยเช่าโดยมีเฟอร์นิเจอร์ครบเกือบทั้งหมดครับ ในตอนนั้นตัวของคุณอ้อมเองได้เข้าไปเช่าห้องพักในรูปแบบของรายเดือน โดยห้องที่ตัวเองได้นั้นอยู่ที่อาคาร ซี ครับ ชั้นเจ็ด ในวันที่คุณอ้อมได้เข้าไปทำสัญญาและได้พบเข้ากับเจ้าของห้อง ทุกอย่างดูเป็นปกติมากๆนะครับ ห้องดูโปร่ง ดูอยู่สบาย ไม่อับ ดูน่าอยู่มากๆเลย ไม่มีเรื่องราวแปลกๆหรือว่าลางสังหรณ์ใดๆให้เอะใจเลยแม้แต่นิดเดียว โดยในวันทำสัญญานั้นตัวคุณอ้อมก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่เลยนะครับ หลังจากที่เคลียร์เรื่องเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวคุณอ้อมก็เริ่มจัดของเข้าห้อง กว่าที่จะจัดข้าวของเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาถึงในช่วงเกือบค่ำ ด้วยความที่ตัวเองมีเพื่อนที่พักอยู่ไม่ไกลจากห้องพักนี้ครับ ตัวคุณอ้อมก็เลยโทรหาเพื่อน ชวนกันออกไปทานข้าวที่ด้านนอก แต่ในจังหวะที่คุณอ้อมกำลังปิดประตูหน้าห้อง ด้วยความที่ห้องพักนี้ห้องน้ำจะอยู่ใกล้กับประตูมากๆครับ ในตอนนั้นอยู่ดีๆ คุณอ้อมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนในกดชักโครกในห้องน้ำ ตอนนั้นที่ได้ยินตัวคุณอ้อมไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากระบบน้ำของตึก ที่เวลามีห้องไหนกดน้ำ เสียงก็อาจจะดังถึงกันได้ คุณอ้อมก็เลยไม่ได้คิดอะไร ปิดประตูแล้วก็เดินออกมาตามทาง แต่ในระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้น คุณอ้อมได้พบเข้ากับคุณป้าคนหนึ่งครับ กำลังเดินสวนมา โดยสิ่งที่แปลกและดึงสายตาของคุณอ้อมได้ในทันที ก็คือที่มือของป้าคนนั้นมีข้าวอยู่หนึ่งกล่อง น้ำหนึ่งขวด และธูปหนึ่งดอก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆครับ แต่คุณอ้อมก็พยายามไม่สนใจ เดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงลิฟต์ แล้วก็กดลงไปที่ชั้นล่าง หลังจากที่ออกไปแล้วได้พบเจอกับเพื่อน ตัวเพื่อนเองก็พยายามสอบถามคุณอ้อมนะครับ ว่าได้ห้องแล้วใช่ไหม พักอยู่ตรงไหนล่ะ ตัวคุณอ้อมเองด้วยความดีใจแล้วก็อยากจะคุยให้เพื่อนฟังว่าห้องพักของตัวเองมันดีแค่ไหน ก็เลยบอกกับเพื่อนไปว่าตัวเองพักอยู่ที่ชั้นเจ็ดห้องมุมอีกต่างหาก แต่ปฏิกิริยาตอบกลับของเพื่อนนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณอ้อมคิดไว้เลยครับ เพราะว่าเพื่อนอยู่ๆก็พูดกลับมาแค่คำเดียวว่า ห้องมุมไหนฝั่งซ้ายหรือขวา เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณอ้อมได้แต่งงครับว่าทำไมเพื่อนถึงถามแบบนั้น เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่ชั้นเจ็ดนั้นมีเรื่องเล่าพูดกันปากต่อปากว่าที่ห้องมุมของชั้นนี้มีอยู่ห้องหนึ่งได้มีคนฆ่าตัวตายภายในห้อง ซึ่งตัวเพื่อนเองก็ไม่รู้นะครับว่าห้องนั้นอยู่ที่มุมไหนกันแน่ ตอนนั้นตัวคุณอ้อมก็พยายามบอกเพื่อนไปว่าห้องของตัวเองเป็นห้องที่ดีมากๆเลยนะ ห้องโปร่งดูสบายแถมค่าเช่าก็ยังอยู่ในเรทปกติ ซึ่งถ้าเคยเป็นห้องที่มีประวัติแล้วแล้วก็คงไม่ใช่ราคาแบบนี้อย่างแน่นอนต้องถูกมากๆในตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องนี้ต่อนะครับได้เปลี่ยนเรื่องไปคุยกันเรื่องอื่น และก็นั่งทานข้าวต่อกันจนเสร็จ หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันตัวคุณอ้อมก็เดินกลับมายังตึกของตัวเอง ด้วยความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนได้พูดไว้ คุณอ้อมก็เลยยืนอยู่ที่หน้าตึกครับ พยายามสังเกตว่าห้องของตัวเองอยู่ที่มุมไหนของตึกกันแน่ หลังจากที่ได้นับชั้นแล้วคาดคะเนคิดว่าห้องของตัวเองอยู่ที่ตรงนั้นแน่ๆครับ แต่มันก็มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง เพราะตอนนี้ห้องที่คุณอ้อมคิดว่าเป็นห้องของตัวเองนั้น ไฟในห้องได้ถูกเปิดทิ้งไว้ ซึ่งทำให้คุณอ้อมไม่แน่ใจเลยว่าห้องที่ตัวเองคิดว่าเป็นห้องของตัวเองนั้นแท้จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คุณอ้อมพยายามไม่คิดอะไรนะครับแล้วก็เดินเข้าลิฟต์เพื่อไปยังชั้นของตัวเอง หลังจากที่ลิฟต์เปิดออกคุณอ้อมก็เดินไปตามทาง และสิ่งแรกที่สะดุดตาได้ในทันทีเมื่อตอนที่เดินใกล้จะถึงห้อง นั่นคือกล่องข้าวนั้นครับ พร้อมกับน้ำและมีธูปปักอยู่ที่ริมผนังข้างประตูห้อง ทุกอย่างถูกวางไว้บนพื้นบริเวณหน้าห้องของคุณอ้อมนะครับ เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้คุณอ้อมรู้สึกไม่ดีมากๆเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่ตัวเองได้ย้ายเข้ามาอยู่ แถมยังเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก หรือว่าเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังน่ะอาจจะเป็นห้องนี้ก็ได้ คุณอ้อมพยายามไม่คิดอะไรครับรีบเก็บทุกอย่างทั้งข้าวกล่องขวดน้ำและก้านธูปที่ถูกจุดจนหมดแล้วใส่ถุงรวมกันและนำไปทิ้งที่ถังขยะ หลังจากนั้นก็รีบเดินเปิดประตูกลับเข้ามาในห้อง แต่พอเข้ามาในห้องแล้วสิ่งที่เห็นตอกย้ำความคิดเดิมๆให้กลับมาอีกครั้ง เพราะตอนนี้ไฟในห้องของคุณอ้อมได้ถูกเปิดทิ้งไว้ครับ เหมือนที่ตัวเองเห็นที่ด้านล่างไม่มีผิด แต่ตัวเองก็คิดแล้วและแน่ใจอย่างแน่นอนว่าตอนที่ออกจากห้องไปตัวเองได้ปิดไฟทุกอย่างแล้ว ในตอนนั้นคุณอ้อมสองจิตสองใจครับว่าควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี แต่ก็ยังปลอบใจตัวเองนะครับว่าวันนี้วันแรกเราคงจะไม่ดวงซวยขนาดนั้นมั้ง คุณอ้อมก็เลยจัดการธุระของตัวเองให้เสร็จแล้วก็รีบเข้านอน แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นการนอนแปลกที่ในวันแรก ทำให้ตัวคุณอ้อมนั้นนอนไม่ค่อยจะหลับครับ ในระหว่างที่นอนพลิกตัวไปมาอยู่นั้นเองอยู่ๆคุณอ้อมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นมีลักษณะเหมือนคนกำลังเดินออกจากเตียงที่ตัวเองนอนอยู่ เดินไปยังห้องน้ำและไม่นานเสียงกดชักโครกก็ได้ดังตามมา ตอนนั้นเริ่มกลัวครับและรู้ได้ทันทีว่าห้องที่ตัวเองอยู่นี้มีเรื่องที่ผิดปกติอย่างแน่นอน แต่ตัวเองก็ยังพยายามไม่สนใจและข่มตานอนต่อไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ห้องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะวันแรกวันเดียวนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าตลอดระยะเวลาที่คุณอ้อมอยู่ที่นี่ ในทุกๆวันคุณอ้อมจะรู้สึกและสัมผัสได้ถึงเรื่องราวที่ผิดปกติอยู่ตลอด ทั้งเสียงคนเดินและเสียงกดชักโครก ไม่ใช่เพียงแค่สองอย่างนั้นครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณอ้อมรู้สึกกลัวในทุกครั้งที่ได้เห็น นั่นคือข้าวกล่อง น้ำ และธูปหนึ่งดอก จะถูกนำมาวางไว้ที่หน้าห้องของตัวเองอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน คุณอ้อมใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องนี้เวลาผ่านไปได้ประมาณเดือนครึ่งครับ จนวันนั้นคุณอ้อมตัดสินใจที่จะรอดูว่าใครกันแน่ที่นำสิ่งของพวกนี้มาวางไว้ที่หน้าห้องของตัวเอง และไม่นานหลังจากที่คุณอ้อมได้แง้มประตูเพื่อดักรอ อยู่ๆก็มีคุณป้าคนหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าลงกับพื้น จุดธูปเตรียมตัวเหมือนกำลังจะไหว้อะไรสักอย่าง เมื่อเห็นแบบนั้นคุณอ้อมเลยรีบเปิดประตูออกไปในทันทีครับ คุณป้าถึงกับสะดุ้งเมื่อได้เห็นคุณอ้อม แล้วพูดขึ้นว่า อ้าวหนู อยู่ห้องนี้เหรอ ป้าคิดว่าไม่มีคนอยู่ คุณอ้อมเริ่มโวยวายใส่คุณป้าในทันทีครับ ว่าทำไมป้าถึงมาทำอะไรแบบนี้ รู้ไหมว่าตัวหนูนี่กลัว ตัวคุณป้าได้แต่ตอบกลับมาว่า แกมาไหว้เจ้าที่ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก หลังจากที่พูดจบแกก็ลุกขึ้นแล้วเดินหันหลังกลับทันที โดยที่ไม่รอให้คุณอ้อมเนี่ยถามอะไรต่อ หลังจากที่ตัวคุณอ้อมเริ่มประมวลเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เจอมาทั้งหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเจ้าของห้องครับ แล้วได้แจ้งว่าตัวเองจะอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นแล้วก็จะย้ายออก ตอนนั้นเจ้าของห้องก็พยายามสอบถามคุณอ้อมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเจออะไรทำไมถึงจะย้ายออก คุณอ้อมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอทั้งหมดให้กับเจ้าของห้องฟัง เจ้าของห้องได้แต่ปลอบใจว่าป้าแกก็เป็นแบบนี้แหละไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คนเช่าคนเก่าที่ย้ายออกไปก็เพราะว่าป้าแกทำตัวแบบนี้นี่แหละ ส่วนเรื่องชักโครกที่ได้ยินอยู่ทุกวัน ก็เป็นเพราะว่าห้องที่ชั้นบนเขากดน้ำทำให้เสียงดังมันลงมาถึงห้องชั้นล่างไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมาก พร้อมทั้งเสนอส่วนลดให้คุณอ้อมนะครับเพื่ออยากจะยื้อให้คุณอ้อมอยู่ต่อ แต่คุณอ้อมก็ปฏิเสธที่จะอยู่ครับทำให้เจ้าของห้องเริ่มจะไม่พอใจ ได้แจ้งกลับมาว่าจะไม่คืนเงินค่ามัดจำห้องนะ หลังจากนั้นก็วางสายไปเลย หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นในวันนั้นเวลาก็ผ่านมาเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ ตัวคุณอ้อมเองก็ไม่เคยเห็นคุณป้ามาวางข้าวกล่องที่หน้าห้องอีกเลย แต่พอคุณป้าไม่มาวางข้าว กลับกลายเป็นว่าบรรยากาศในห้องพักของคุณอ้อมเริ่มที่จะน่ากลัวมากขึ้น คุณอ้อมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆครับเช่นเสียงคนสวดมนต์รวมถึงในบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำทำให้ตัวเองเริ่มกลัวหนักขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงคืนสุดท้ายก่อนที่จะย้ายออก วันในวันนั้นด้วยความเพลียจากการที่เก็บของมาทั้งวันครับ ในคืนนั้นคุณอ้อมเข้านอนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ แล้วก็มารู้สึกตัวสะดุ้งตื่นในช่วงเวลากลางดึก พอตอนนั้นคุณอ้อมได้ยินเสียงเหมือนมีคนอาบน้ำฝักบัวอยู่ในห้องน้ำ ในเมื่อพรุ่งนี้ก็จะย้ายออกอยู่แล้ว คุณอ้อมก็เลยพยายามฟังเสียงนั้นครับ อยากจะรู้ว่ามันมาจากที่ไหนกันแน่ และก็เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิด เสียงนั้นดังอยู่ในห้องน้ำของตัวเองจริงๆคุณอ้อมนอนฟังอยู่สักพักจนเสียงน้ำนั้นได้เงียบไป ในตอนนั้นด้วยความอยากรู้นะครับก็เลยตั้งใจที่จะลุกจากเตียงและไปเปิดห้องน้ำดูว่าด้านในมันมีอะไร แต่ในตอนนั้นคุณอ้อมก็ได้รู้ว่าตัวเองไม่สามารถขยับร่างกายได้ครับ ตอนนั้นกลัวมากได้แต่นอนหลับตาภาวนาอยู่ในใจว่าต่างคนต่างอยู่เถอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ย้ายออกอยู่แล้วอย่ามายุ่งกันเลย แล้วอยู่ๆก็เริ่มมีเสียงสวดมนต์สลับกับเสียงหัวเราะดังขึ้นในห้อง เมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้คุณอ้อมกลัวหนักมากขึ้นไปอีกครับ เมื่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงคุณอ้อมได้แต่นึกในใจ คิดถึงพ่อแม่และครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถือ แต่ในระหว่างนั้นเองอยู่ๆก็ได้มีเสียงคนคนหนึ่งได้พูดที่ข้างหูว่า ไม่ต้องคิดถึงใครหรอกเพราะมึงทำให้กูไม่มีข้าวกินเพราะมึงนั่นแหละ หลังจากพูดจบก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นห้อง จากความกลัวตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นความกล้าครับ ตัวคุณอ้อมเองก็เริ่มแช่งขอให้วิญญาณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด แช่งอยู่ได้สักพักเดียวเสียงหัวเราะนั้นก็เริ่มเบาลง แล้วคุณอ้อมก็เริ่มขยับตัวได้ คุณอ้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูครับและพบว่าเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง คุณอ้อมก็เลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ในคืนนั้นตัวเพื่อนเองก็มารับคุณอ้อมให้ไปนอนที่ห้องของเพื่อนนะครับ แล้วเช้าวันต่อมาคุณอ้อมก็ได้มาขนของย้ายออกจากห้องนี้ ส่วนประวัติความเป็นมาของห้องนี้ตัวคุณอ้อมเองก็ไม่ได้ถามคุณป้าหรือว่าเจ้าของห้องแต่อย่างใดนะครับว่าห้องนี้มันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า และนั่นก็คือประสบการณ์ความหลอนที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้น่ากลัวและสนุกใช่ไหมครับถ้าเป็นเพื่อนๆเองเจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆคิดว่าจะทำยังไงกันดีครับคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงช่วยรบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ